พี่น้องพาเบิ่งของแปลก สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนมาเนาะเบิ่งของแปลกนะพี่น้อง ของแปลกเอาต้นมะนาวนี่มันคือจังเหี่ยวเหี่ยว
เอาก็ว่าน้ำใส่สิ
หัวหน้ามันบ่เนี่ยเหี่ยวแท้ คุณบ่เอามาโปะมันจังหน่อย
บ่ เดี๋ยวไปซื้อปลูกก็ใช่ใช่ไหม
เหี่ยวเหรอ เหี่ยวทางหมดแดง อยู่ไกลอยู่ไกลโอ่งน้ำแต่บ่ได้โอ่งน้ำ <laughs> ไก่ ของแปลกที่ว่าเดี๋ยวสิพาเบิ่งพี่น้อง
เนี่ยดิไอ้ตาปลูกเนี่ยนอนเนี่ยนะ หนึ่งรอสองรอสามรอสี่รอไง มันหลายคนเลย
แล้วมันขึ้นหันนะคือว่า บักกอกน้ำ บักกอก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  มะกอกน้ำ ได้พาเบิ่งของแปลกพี่น้อง ไปละ อดใจไว้สิพาเบิ่ง
นี่แล้วนะเดี๋ยว
นี่ละของแปลกสิฮอดแล้วพี่น้อง ของแปลก พามพามพาม กล้วยเกิดกลางต้น กล้วย ออกเขี้ยกลางต้น นี่ตัวเลขวะ เลขมีเลขวะเบิ่งคักๆกันน่ะ มีเลขว่าพี่น้องเอ้ย กล้วยออกเขี้ยกลางต้น ตัดออกมันเลยออกเขี้ยเลย
ขนาดนอนหลายอยู่จ้ะต้นเดียวก็ได้สังหลังอยู่
กล้วยยังนี่กล้วยยายอ่องติ
กล้วยสีชมพูเห็นไหม
อันนี้กล้วยยายอ่องกันปะ
แล้วกล้วยอันห้องอ่อนล่ะเบื้องต้นนะเพียง
กล้วยยายอ่อง
ก่อนต้องปลูกมัน
กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า กล้วยยายอ่อง มาเบิ่งทางนี้ มืดจังเลย บังบังบังพี่น้องบัง บังบังตากล้วย
เตี้ยนี่ไอ้เตี้ยนี่ไง
นี่แหละพี่น้อง อืม
มันอมผู้รู้ผู้รู้อยู่เอ้ามันเจ๋งบ่ซอดเบิ่งกันน่ะ
อืม
มันขึ้นบ่ได้อีหลี
เบิ่งเลขนะหาเอาเด้อพี่น้องตาดี ตาดีได้ตาได้เสียหาดูเองนะคะ นั่นเด้อ พาเบิ่งกล้วยแปลก
การฤดูปีนี้บ่ บ่ได้กินดอกบ่เป็น
ตัวตัวมันกล้วยส้ม ตัวสูงๆเงาๆ อืม ตัวมันก็ว่าเป็นน้อยแล้วพี่น้อง กล้วยตัวนี้อยู่ บ้านเลขที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะบ้านเลขที่ยี่สิบเก้า เสือเด้อพี่น้อง นะ เพิ่นมีตัวเลข เพิ่นมีตัวเลขให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งคักๆนะ เบิ่งเอา ตาดีได้ตาใบ้เสีย <laughs> ดวงดีก็ได้ ดวงดีก็ได้ ดวงไม่ดีก็ไม่ได้ กล้วยออกนอกกลางต้น ออกเขี้ยบ่แม่นออกนอกออกเขี้ย ทางนี้จังชัด ระวังทางนี้จังชัด
อ๋อมันจังได๋เป็นสันมีหยอดขึ้นนำอยู่ข้างข้างๆหยอดเข้าไปบ่ได้ข้อหยอด
ช่างมัน
คันกูบ่แกะออกมันก็สั่นสั่น
มันขึ้นบ่ได้แล้วมันแน่นเนาะ
เออมันแน่น
อืม มันแน่นมันเลยขึ้นยาก อ่าคลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้าเด้อขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า